สวัสดีค่ะพบกับแอมที่ช่องแอมขายฟอร์ดเครดิตดีฟรีดาวค่ะ วันนี้แอมนะคะเตรียมรถส่งมอบนะคะ ลูกค้า เป็นชาวจีนค่ะ ลูกค้านะคะคันนี้จะแต่งตัว Stormtrak แบบจัดเต็มจัดหนักชุดเหล็ก HAMER ทั้งคัน เดี๋ยวแอมพาไปชมค่ะว่าทั้งคันวันนี้แต่งอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวด้านหน้านะคะ ตัวนี้ใส่เป็นตัวกันชนหน้า HAMER เหล็กนะคะ เหล็กทั้งหมดเลยนะคะค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกันแคร้งนะคะ กันแคร้งตัวนี้มีหน้าที่ ทำงานในเรื่องของการพวกหินพวกวัสดุที่มันแข็งๆค่ะ เวลาลูกค้าใช้งานออฟโรดเนี่ยก็สามารถกันได้ทั้งหมดเลยค่ะ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นตัวกระจังหน้าเดิมค่ะ มาพร้อมกับตัวอักษรนะคะคำว่า Ranger เป็นอะคริลิกแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแอมพามาดูที่ล้อแม็กนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ จะเป็นตัวล้อแม็กขนาด 275 55 R20 ค่ะ ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็น Oasis Jersey นะคะดำเงาค่ะ มาพร้อมกับยาง Dicenti นะคะ เป็น All Terrain ค่ะ วิ่งได้ทั้งถนนพื้นดำและถนนออฟโรดค่ะ ได้หมดเลยนะคะ ชุดแต่งตัวนี้มาพร้อมกับคิ้วล้อที่เป็นฟันเฟืองค่ะ ฟันเฟืองแบบนี้เลย Stormtrak คันนี้นะคะ เปลี่ยนบันไดข้างนะคะ เป็นบันไดข้างเหล็กแบบ HAMER ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ค่ะ เดี๋ยวแอมพามาดูด้านท้ายนะคะ ว่าด้านท้ายใส่อะไรกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวกันชนท้ายนะคะ จะเป็นกันชนท้ายเหล็กมาพร้อมห่วงลากจูงนะคะ ตรงนี้ 2 ชิ้น ของ HAMER เหมือนกันค่ะ แล้วก็พิเศษนะคะ ตัว Stormtrak คันนี้นะคะ ลูกค้าใส่ตัวแหลกหลังคานะคะ ที่เป็นของ HAMER เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ ง่ายๆ คันนี้ก็คือแต่ง HAMER ทั้งคันเลยค่ะ ตัวไฟสปอตไลท์ตรงนี้เนี่ย เวลาเปิดสว่างมากๆ มากๆ แบบมากๆเลยค่ะ คันนี้ติดฟิล์มอยู่ที่บานหน้า 60% นะคะ แล้วก็ ตัวรอบคันนะคะ 80% ค่ะ Stormtrak เนี่ยมาพร้อมกับตัว sport bar ที่สามารถขยับได้นะคะ พาทุกคนมาดูภายในนะคะ ภายใน Stormtrak นะคะ จะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะคะ ตรงที่ตัว เบาะหนังเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายแดงค่ะคำว่า Stormtrak นะคะ เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลยค่ะ คอนโซลนะคะ หน้าคอนโซลก็จะเป็นแบบนี้เลย พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เป็น Push Start ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวในรุ่นขับ 4 ของตัว Stormtrak นะคะ ขับ 4 ของตัว Stormtrak เนี่ยจะมาด้วยเกียร์ไฟฟ้า e-shifter เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเบรกมือไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Wireless Charge ค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถที่จะปรับจากการขับเคลื่อนจาก 2 ล้อเป็น 4 ล้อได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องจอดรถสนิทนะคะ ความเร็วไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านท้ายนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ มีสัญลักษณ์ตัวได้เนี่ยจะเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวที่วางแก้วนะคะ จะอยู่ด้านนี้เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ โดยรวมนะคะ ตัวชุดแต่งทั้งหมดนะคะ ลูกค้าเป็นคนเลือกเองทั้งหมดเลยนะคะ อยากให้เราแต่งแบบนี้ค่ะ ชุดเหล็กทั้งชุดเป็นของ HAMER ค่ะ แต่งหล่อๆดุๆโหดๆกันไปเลยค่ะ แล้วตัวสำหรับแคมเปญตัวนี้นะคะที่ลูกค้านะคะแอมบอกเลยนะว่าลูกค้าได้คันนี้ไปเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะคะ ส่วนลดจุกๆไปเลยค่ะ คันนี้ส่วนลดนะคะ ส่วนลดจะอยู่ที่ 170,000 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นคันสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือหมดแล้วหมดสต็อกแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นหรือแคมเปญตัวไหนที่ส่วนลดเยอะๆแบบนี้แอมมีหลากหลายรุ่นมากๆนะคะ ในส่วนของตัวรถยนต์ของ Ford นะคะ สามารถทักแอมมาได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับชุดแต่งชุดเหล็ก HAMER ทั้งคัน วันนี้นะคะแอมดูแลทุกขั้นตอนในการแต่งรถให้กับลูกค้าคนนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้แคมเปญพิเศษส่วนลดจุกๆ หรือว่าชุดแต่งแบบนี้ทั้งคัน สามารถติดต่อแอมมาได้ที่เบอร์ 0825643626 หรือสแกน QR Code ด้านนี้ ติดต่อทักแอมมาทางไลน์ได้เลยนะคะ และพบกันคลิปหน้านะคะ ว่าแอมจะพาทุกคนไปดูกับรถรุ่นไหนแต่งแบบไหนแคมเปญแบบไหนค่ะ สวัสดีค่ะ